Gambling changes life.
ฮ่า งานก็ตก งานใหม่ยังไม่ได้เลยอะไหนจะค่าใช้จ่ายภายในบ้านอีก เฮ้ย เว็บอะไรน่าสนใจว่ะ แค่ลงทุนหลักร้อย ได้กำไรหลักแสน เฮ้ย เว็บอะไรวะ น่าสนใจ ลงทุนแค่ไม่กี่บาทได้กำไรถึงขั้นหลักแสนเลยเหรอ เฮ้ย ลองดูดีกว่า ฮ่า แต่ตอนนี้แค่ตังจะกินข้าวก็ยังไม่มีเลยอะ ทำไงดี เออ ไปยืมตังไอ้พวกนี้ดีกว่า หวัดดีมึง เออหวัดดี
เออสวัสดี
มึงมาทำอะไรวะ คือกูมีเรื่องจะรบกวนพวกมึงหน่อยวะ เรื่องอะไรวะ ขอยืมตังค์สัก2-3 พันได้ไหม มึงจะเอาไปทำอะไรวะ
เอาไปทำอะไรวะ
แค่จะไปลงทุนนิดหน่อย
ลงทุนอะไรวะเชื่อถือได้หรือเปล่า
ไม่หรอกนิดเดียวเอง
เดี๋ยวก็โดนหลอกหรอก
แหม ไม่เป็นไรหรอก
ดูด้วยนะ
โอนมาเหอะนิดเดียวเอง 2-3 พัน
กูเตือน กูเตือนมึงแล้วนะ
เออ โอนมาดิ
เออเออ
เออเข้าแล้ว thank you เพื่อน yes อุ้ยได้ตังค์แล้วเว้ย เฮ้ย เงินเข้าจริงว่ะ แบบนี้ต้องลงทุนต่อ รวยรวยรวย
เฮ้ยไปทำอะไรมาวะ
ก็ลงทุนที่ฉันบอกไง ลองไหม
ไม่เอาอะไม่อยากเสี่ยง
แล้วแต่ อยากจนแบบนี้ไปตลอดก็เชิญ แพ้อีกแล้ว เงินก็ไม่เหลือจะให้ลงทุนต่อละ หรือว่าจะไปยืมพวกนี้อีกวะ 2-3 พันคงให้แหละ เฮ้ยมึง กูมีเรื่องจะขอร้องนิดนึงว่ะ กูมีปัญหาว่ะ
เรื่องอะไรวะ
เรื่องอะไรวะ ขอยืมตังค์สัก2-3 พันได้ไหมวะ
อีกแล้วเหรอวะ
เออนิดเดียวเองน่ะนะ
แหมที่เรื่องเงินเนาะนึกหน้ากูตลอดเลย
นิดเดียวเอง แค่นี้ก็ให้ไม่ได้หรอ ไม่ได้ โห ไงวะ
เงินก็หายากนะช่วงนี้
โอ้ ไม่ให้ก็ได้วะถ้าไม่ให้ก็เลิกคบไปเลย
เออเลิกคบก็ได้อย่างน้อยก็มีเพื่อนอยู่แล้ว
อืม
เออ
ไปเลยไป
เออไปเลย
เชี่ยเอ้ยพวกนี้ไม่ให้ยืมตังค์ซะด้วย ทำไงดีวะ เหลือทางเดียวก็กู้นอกระบบแล้วแหละ ยังไงเป็นไงเป็นกันวะ อ่ะ
ส่งเงินมา ขอบคุณที่ใช้บริการค่ะ แต่ว่านะ ถ้าไม่ส่งตามเวลารู้ใช่ไหมว่าจะโดนอะไร
เออเออรู้แล้วนะพูดเยอะว่ะ
จับตามันไว้
ค่ะบอส
อุ๊ย แพ้อีกแล้ว เชื่อทำไงดีวะ เงินก็หมด วันนี้ก็ครบกำหนดแล้วดิ
เฮ้ยไหนเงินกูวะ
เออพี่คะขอหนูเข้าใจสัปดาห์หน้าได้ไหมคะวันนี้มัน
ไม่ได้วะน้องวันนี้วันสุดท้ายแล้ว กูปิดจอบวันนี้ไม่ได้
ขอร้องจริงๆพี่ พี่หนูไม่มี
เฮ้ยน้ำมาเลย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เอาให้มันตายเลย เฮ้ยอยู่นะวิ่ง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 อย่าไปกัน ไปเลยไปครับไปเลยไปครับ
ไปได้หรือเปล่า
คุณถูกจับแล้วครับ
ถูกจับอะไรพี่
คุณเล่นการพนันนี่
เอ้ยไม่ ไม่ใช่ ไปโอ้ย
กูบอกมึงแล้วไอ้ควายเอ้ย ว่าอย่าเล่นอะไรที่มันไม่น่าเชื่อถือ มึงก็ไม่เชื่อกู เป็นไงล่ะ ได้อยู่ในคุกสมใจมึงแล้วสิ
กูขอโทษไว้เพื่อน กูไม่ได้ตั้งใจอ่ะ กูคิดน้อยไปหน่อย กูโลภเองอ่ะ
คนเราก็มีเงินได้ก็ต้องทำงานอยู่วะ ทีหน้าทีหลังก็คิดด้วยจะทำอะไร นี่แหละถือว่าเป็นบทเรียนของแก ยังไงเราก็เพื่อนกัน
เออเออขอบใจเพื่อนที่ยังไม่ทิ้งกูไปไหนอ่ะ ขอบใจจริงๆ
ไม่เป็นไรหรอกเพื่อนกันมันไม่ทิ้งกันอยู่แล้ว
โอเคครับ โอเคครับ หมดเวลาแล้วครับ ไปครับ
การเล่นพนันออนไลน์ ต่อให้เล่นได้หรือรวยจริง ก็จะไม่มีใครเห็นดีเห็นงามด้วย และถ้าเราติดการพนันมาก เพื่อนหรือครอบครัวก็จะเลิกคบไปทีละคนสองคนจนไม่เหลือใครในท้ายที่สุด